หลอกเด็กอีกอะ
โอเคครับสวัสดี
<laughs>
แล้วหน้ามีอะไรบ้างเอาสวยๆนะไม่สวยไม่ซื้อ
ได้ <laughs> ไอ้เหี้ยเหมือนเอลเดนริงจัดอะตรงกลางอะ
รอดกร เออเฮียมันก๊อปมาเดินบันไดมาเลย
อืม บันไดเหรอวะ
มันลอยวะมันไม่ได้เกาะอะไรเลยจะไม่ลงตรงนี้วะ
เฮ้ยมีเด็กล้ม
ต้นหวยออก
ล็อกแล้วนี่กระโดดอยู่
Thank you.
เชี่ยมันแอบอย่างเร็วอะ
มันตายแล้วนี่มันอยู่กัน
นี่มีคนอยู่
เพื่อนยิง
ร้อยล้านเลย
Watch out! Watch help!
เฮ้ยในต่องโดน
นาย
ไม่มีสโมองว่ะ
เออตรงนั้นแหละ
น็อกน็อกน็อก
ปาระเบิดเต้น
น็อกแล้ว
มาแล้ว
เฮ้ยใครขึ้นผม
เฮ้ย มีคน
ผมผม
มาเยี่ยมันขี่ผม
ขี่พรมมาชุบเพื่อน
ขี่บนในนี้เลยนะมันชุบเพื่อนชาร์จเลยที่ระเบิดใครวะ
Thank you.
ฆ่าเพื่อนมาแล้ว
โอ้ย
ระเบิดใคร
มันปลา
<laughs> ช่วยด้วยแล้วปลาดัก
อยู่ข้างหน้า
อยู่บนเหรอมาเยอะไอ้สัตว์
ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
ต้นไม้เพื่อนเออดี <laughs>
ไหนวะ
มันกูมันคือสิงโตมึง
ไหนคนเนี่ยกูได้ยินเสียงอยู่นะ
เหรอเฮ้ยนี่ข้างล่างข้างล่างข้างล่างเอ้ยมุมมุมมุมขวามุมอร่อยอ๋องมุมอร่อยตรงนี้สวยสวยสวย
ยิงไม่ได้
เฮ้ย
เอาใครวะ
ยิงกูทำไมเนี่ย
เอาเร็วยิงยิงโอ้ยมันจะซ้ำกู
ไหนวะ
thanks
เดี๋ยวพี่ระวังหลังให้เอง
คำว่ามุมกูรู้ได้ว่ามุมข้างนอกเฮียกูออกไปไอออกก็โดด
เอา เอาเฮ้ยแล้วแล้วกูดาวอยู่
เอาเอาไอ้แม็กเอา
<laughs> เฮ้ยมึงดูตัวกูดิไอ้กลางลมด้วยเฮ้ยแล้วเลือดกูลดเฮ้ยเอา
กูชุบเดี๋ยวกูชุบ
เออเอ้ย
แล้วกูยังไม่ได้หยิบอะไรเท่าไหร่เลยแม่งวุ่นวายว่ะ
เฮ้ย
มึงอยู่ไหนวะ
กูไอ้บิว
โงกุลไม่บินวะไอ้กูพุ่มก่อน
ไอ้เหี้ย
เอ
กูกูล้มแล้วยังกู
ไอ้เราลงตรง
ไม่ทัน
ยังกระตุก
นี้เลย
แล้ว
ล้มได้อีกอะไอ้เหี้ยเลือดนักสู้
เลือดคนขี้หนีดิ
<laughs> ซุนโกคูผู้นี้
Thank you.
มีก๊อกสองเสมอเลยนะ
อืมไอ้เหี้ยเขาพรอย่างเดียว ตายก็เกิดใหม่ได้
ลำบากเพื่อนขอพรอย่างเดียวไอ้เหี้ย ภาระเพื่อนชิบหายเลย
เอ้ยนี่ไม่เอาผมมาตอนไหน
ผมที่ไหนเมฆสีทองต่างหาก จิตใจยังไม่สะอาดเห็นเป็นพรม
ไอ้เหี้ยภาคนี้มันบินได้แล้ว ไอ้ผมเจ็ดตีนเลยกู
เมฆสีทองไอ้เหี้ยคนที่จิตใจบริสุทธิ์เท่านั้นที่จะขี่เมฆได้ เฮ้ย หลังๆมาไม่ได้ใช้เลย
หลังบินได้แล้วไอ้เหี้ยไม่ไม่จำเป็น
เมฆสีทองแม่งแบบ เป็นเป็นแพ็ค starter อะ เติมเก้าสิบเก้าบาทเพื่อรับ วี ไอ พี อะ end game แล้วก็บินได้หมดแล้ว
ให้หาคนมาดิ
หายอยู่
ไอ้มีสีทองตัวมันเล็กอ่ะ
กูไม่รู้ในกล่องเป็นสิงโตไฟอยู่
มันย้อมแมวมาหลอกเด็ก
ผมมันมีตายไหมเนี่ย
อืมเลือดหมด airdrop ลงหน้า มีรถจอดตรงนี้
Watch out!
มองพวกมึงอยู่
ทำไมอ่ะ
อืม
ถ้ารถมันขับอยู่มันก็ไม่ใช่ละ
อืม
เนาะ
กูเก็บหมดตี้เอง
Marked a location.
แล้วกูชาร์จ
Help!
ไม่ล้ม
เอาเพื่อนโดนยิงหลัง
เอา
Marked a location. Help! Watch out!
แบงค์
เอา
ได้อยู่
ปืนปืนเกียร์หน่อยแบงค์วางรถชนนะ
อืมมึงอ่ะโดน ใครวะมีคนอยู่ตรงนี้เหรอพวกมันอ่ะ
เอาเอาเอออยู่ตรงหินใหญ่
ไม่เห็นว่ะ
มันมายิ มันมายิงหลังกูอ่ะ
Thank you.
ลองฝั่งตรงเพื่อนมันมีโดนเพื่อนโดน
ไอ้เหี้ยปาระเบิดมา
กูไม่เห็นใครเลยตอนนี้
ลืมบิน
แต่ปัญญาแล้วออกเลย พอคุณกระโดดปาระเบิด
นี่หลัง
Watch out!
มีตรงนั้นด้วย
Watch out!
กูชุบทัน
โดนไปนัดหนึ่ง
เพื่อนออกไปแล้ว
เอา
ยีชุบพาง
Help!
โอ้โหไม่ล้มเหรอวะเฮียกูกระจอก
ไม่ล้ม มันอยู่ไหน
ตรงตรงไหน
Watch out!
หลังหิน วิ่งออกไปละวิ่งออกไป ละ
Watch out!
แบงค์มาอุ้มเร็วไม่ทันละไม่ยังไม่ออกไม่มา
อืมหรอก
มันสองตัวทั้งนั้นเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังไป
เอ็มสองสี่โดนหัวนะเว้ย เอ็ม สองสี่ เอ็กซ์ ที โดนหัวนะเว้ย
ไม่ได้เพิ่ม damage เพิ่มกระสุน
เยี่ยมอยู่บนหลังคา กูเต้นกูเต้น กูเต้นกูเต้นคูณสองไอ้เหี้ยกูติดมุมมึง
มึงก็รีบวิ่งออกไปดิ
ไอ้เหี้ยออกไม่ได้มันมันดักอยู่มันดักอยู่เห็นไหม
ออกขวา
โดนหัวไอ้แบงค์โดนหัวเจ็บมาก
นี่แหละ
เออยิงคนในควัน
น็อกวงมันน็อกวง
วงบีบตาย วิ่งเข้าวงก่อนผมจะรูดอีกเหี้ย
อย่าไปก่อน อย่างน้อยเอามันไปหนึ่งคน
มันตายหมดแล้ว
สวยสวยสวย
ไอ้เหี้ย
อุ้มเข้าวงไปทันอุ้ม
โอ้ยเฮ้ยเออไม่ทัน
ข้างในใกล้
ตรงนี้วางแล้วกด
โอ้ยมันช้าแต่อุ้มแล้วไอ้อ๋องอะ
เหี้ย อีกูคนมึงดีกูต้องกูต้องไปขอพรอะ
ในขณะนั้น
เสียงรองเท้าเบอร์สี่สามวิ่งอยู่ข้างหลังกับเพื่อนที่ใส่เบอร์สี่หนึ่ง
โอ้โห
อุ้ยข้างหลัง